สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเข็มขัด 10 เส้นราคาไม่เกิน 400 บาทจากยุคเฮเซนะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ก็มาเริ่มจากอันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับมาสค์ไรเดอร์บีสนะครับ ก็เป็นพระรองจากมาสค์ไรเดอร์วิสานนะครับ ก็เข็มขัดเป็นสีทอง ค่อนข้างสวยนะครับ เวลาแปลงร่างมันก็สามารถเปิดออกได้นะครับ ฝาปิดด้านนอกจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ด้านในนะจะเป็นรูปสิงโต แล้วก็สรรพสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 250 บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้อะไรกันบ้าง ก็ได้ตัวเข็มขัดสายแล้วก็แหวนนะครับ แบบครบชุดเลยนะ แต่เป็นราคานอกกล่องนะครับ ซึ่งราคานี้เพื่อนๆจะหาได้ในกลุ่ม Facebook ซื้อขายนะครับ ถ้าเป็นแอปด้านนอกก็อาจจะสูงกว่านี้หน่อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาแปลงร่างกันยังไงนะครับ
変身。
ก็มาที่เส้นต่อไปนะครับ อันดับที่ 9 ก็เป็นของมาสค์ไรเดอร์เบิร์ดนะที่ผมแนะนำ ซึ่งก็เป็นพระรองจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์โอ๊ตเนาะ ลูกเล่นของเขาก็เหมือนกับตู้กาชาปองนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นก็เอาเหรียญเนี่ยแหละครับ หยอดเข้าไป แล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วเพื่อจะแปลงร่าง แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งราคาของเขานะครับ ก็อยู่ที่250 ถึง 300 บาทนะครับ แต่ต้องสภาพสวยๆนะ ถ้า 300 นะซึ่งเป็นราคานอกกล่องนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าราคา งานกล่องนะก็แพงขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีเล่นของเขาเป็นยังไงนะครับ
変身。
เส้นต่อไปกันเลยนะครับมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่นะครับ เส้นที่ 8 นะครับ ก็มาสค์ไรเดอร์โฟเซ่เนี่ย สวิตช์ของเขาค่อนข้างเยอะนะ ลูกเล่นของเขาก็ใช้ได้เลยนะ มีช่องให้เสียบสวิตช์ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แล้วก็สามารถเรียกเสียงของสวิตช์ได้ทุกสวิตช์เลยนะ ก็ราคาถ้างานนอกกล่องนะอยู่ที่ 250 ถึง 300 บาทนะครับ ซึ่ง 250 ถึง 300 บาทเนี่ย เพื่อนๆได้อะไรบ้าง เพื่อนๆได้เข็มขัดแบบเต็มเส้นเลยเนาะ แล้วก็ พวกสวิตช์นะครับ ผมว่าสวิตช์อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้ 20-30 ตัวเลยนะ แต่ว่าเป็นตัวธรรมดานะ ไม่ใช่พวก magnet ไม่ใช่ร่างสุดยอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่นะ ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ราคาค่อนข้างถูก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมาไล่เก็บสวิตช์เนี่ย ราคาสวิตช์ของเขาค่อนข้างถูกมากๆเลย แนะนำให้เก็บเลยครับโฟเซ่ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาแปลงร่างยังไงนะครับ
変身。
เส้นต่อไปกันเลยนะครับ Ghost Graceful นะครับ ก็เป็น ร่างก่อนร่างสุดยอดของ Mask Rider Ghost นะครับ ก็เส้นนี้เป็นสีทองค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นดวงตา ไอคอนใหญ่มากเลย แล้วมันสามารถเรียก ไอคอนวีรชนได้ทุกตัวเลยนะ เส้นนี้ค่อนข้าง ลูกเล่นเยอะมากๆนะครับ แต่คือลูกเล่นเยอะ แต่มันไม่ต้องใช้ไอเทมเสริมเลยนะ โดยมันมีเสียงในตัวของมันเลย ด้วยความพิเศษนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะ <laughs> เพราะเสียงมันเยอะก็เลยแนะนำไป ซึ่งราคาของเขานะครับ อยู่ที่ 300 ถึง 350 บาท ไม่แพงเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำเนาะ แล้วมันก็เป็นสีทองด้วย เหมือนเพื่อนๆ อยากได้สีทอง เข็มขัดสีทองมันค่อนข้างหายากเนาะมันมีไม่กี่เส้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เส้นต่อไปเลยนะครับ ก็เส้นที่ 6 นะครับ Mask Rider Meteor นะครับ ซึ่งเป็นพระรองจาก Mask Rider Fourze นะครับ เส้นนี้ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า มันเป็น มันมีไฟค่อนข้างสวยนะครับ ตรงกลางนะเพื่อนๆ เมื่อเราหมุนเนี่ย แสงไฟเนี่ยมันจะสะท้อนเหมือนเป็นดาวหางของ Meteor นะครับ เขาออกแบบเหมือนคล้ายๆดาวหางเนาะ แล้วก็มีสวิตช์เสียบได้แค่1ช่องนะแต่มันสามารถ เรียกเสียงของสวิตช์ของโฟเซ่ได้นะ เราเอาเบอร์1มาเสียบแล้วก็เบอร์10เบอร์20นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เบอร์ 1 ก็เป็น Rocket นะครับ เบอร์ 2ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็น Electric นะ ไฟฟ้า แล้วก็เบอร์ 3 ก็เป็น Fire นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่แบบลูกเล่นของเขา ไฟของเขาสวยมากเลย ผมแนะนำให้เก็บอีกเส้นหนึ่งเลย ซึ่งราคาของเขาก็ไม่แพงมากนะครับ Meteor ราคานอกกล่องนะครับ ถ้าในกล่องก็บวกไปสัก 200-300 นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งกล่องเขาค่อนข้างหายากแล้วแหละ เพราะมันก็หลายปีแล้วเนาะ ซึ่งราคานอกกล่องของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 350 บาทนะครับ ก็เช่นเคยครับ เพื่อนๆหาซื้อได้ในกลุ่ม Facebook นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะ แล้วก็ไปดูนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างกันนะครับ เสียงรอแปลงร่างนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ 5 เส้นแรกราคาไม่เกิน 400 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว top five เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เพราะผมดูแล้วมันค่อนข้างจะยาวนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาลงให้นะครับ อีก5 top five นะครับ แล้วเข็มขัดทั้ง 10 เส้นที่ผมแนะนำไปเนี่ย มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะ ซึ่งจาก ที่ผมเคยเล่นมาทั้ง 10 เส้นเนี่ยผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆดูนะ ว่า เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า ซึ่งราคาไม่เกิน 400 นะค่อนข้างถูกมากๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่มีก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ